กูเอาเค้กช็อกโกแลตหรือเค้กอะไรลูก
เค้กกูขอเค้กส้ม
เค้กส้มกูนกินเหรอเหรอ ใช่เหรอ
เอาเค้กช็อกโกแลตก็ได้
เฮ้ย สวยสวย
ไอ้โก้
เฮ้ย ลิงช่วย ลิงช่วย
อ๋อมันหวานแล้วพี่ไม่ไหวอะหวานแล้วมันได้กินขึ้นใจอ่ะแล้วกินอะไรกัน
ลิงช่วย เร็ว
เอาลิงมา
แล้วกูทำงานให้เสร็จ
ไม่เราว่าไม่ได้ให้อะไร
เรียบร้อย
หรือว่า
จะโดนแอร์เลย
ให้ตังค์ไอ้แก๊ป
นะ
เอา
แค่ให้ตังค์ไอ้แก๊ป
เออ
ขึ้นไปโดนแอร์เลยอะเมื่อกี้
เออให้ตังค์แก
เตะขึ้นไปอะ
บอกว่าอะไร
พุ่งไปดูรถอื่นดีกว่า
หลานก็ว่า
กระโดดล้มเลย
อ่ะแล้วบอกว่ามันเกิดไอ้กันไอ้กูน
โอ้ใช่
แล้วบอกเขาแล้วเหรอว่าเขาฝากให้เหรอ
เนี่ย
สกีบิ
เฮ้ยถอย
เป่าเลยเป่าเลยเป่าเลย
อ๋อ แล้วกิน
สกีบิดี้สู้ๆซี่ที่
ถอย
ไม่ถอย
มันก็จะเหม็น
ปูนปูนดังขึ้นไปข้างบน
ครั้งที่เราก็ซื้ออันนี้
แม่ไม่ขยับรถอ่ะ
อะไร
เค้กส้มแล้วกูนกินนะ
ขยับรถ
ไม่ต้องขยับ
ใครขยับ
กูจำได้
คุณ หรือจะเอาไว้อะไร
กูจำได้ว่าพ่อว่ามันถอยมานิดนึงอ่ะ
กูนหรือเอาเค้กไอติม
เออมันยังไงมันก็ไม่ไม่ไปไหนไกลอยู่แล้ว
เค้กผมว่าชอบกินอะไรกินอะ
ไม่มีผลหรอกครับ
อืม
มันจะขยับไปตรงไหนอะ
คุณเอาเค้กส้มเหรอ
ดมดมดม
เค้กช็อกโกแลตก็ได้
สกีปีดี
เอา
อ่าหนูจะเอาอะไร
ก็คนละครึ่งไง
ดมดม yes yes
ตามใจป้าแนนเลย
สกีปีดีด
ดี
ม
เอาช็อกโกแลตด้วยฮะ
ไอการก็แล้วแต่ป้าแนนเธอนั่นชอบพูดอย่างเงี้ย
สกีปีดี
เอาไป
แล้ววันนี้วันไม่ได้ซื้ออะไรไปให้เพื่อนเลยนะมันเกิดเนี่ย
หรือเอาอันนี้ดีอะคุณ
ว้าโกโก้
เป็นช็อกโกแลต.